สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย เมื่อไข่ลึกลับที่ออกมาจากคอมพิวเตอร์ ฟักเป็นตัวและกลายเป็นอสูรตัวใหญ่ยักษ์ที่พ่นไฟได้ อสูรยักษ์และเหล่าเด็กน้อยจึงต้องผนึกกำลังปกป้องโลกกับ Digimon Adventure การปรากฏตัวของแพรอดมอน เรื่องราวจะสนุกสุดมันและตื่นเต้นขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ไทจิได้เห็นดิจิมอน ในคืนนั้นจู่ๆก็มีสัญลักษณ์แปลกประหลาด เปล่งประกายเต็มท้องฟ้า และสัญลักษณ์นี้ปรากฏในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ด้วย ไทจิตื่นขึ้นมาฉี่กลางดึก แล้วเขาก็เจอฮิคาริกำลังจ้องสัญลักษณ์แปลกๆในคอมพิวเตอร์ ฮิคาริบอกว่ามีไข่อยู่ในคอมพิวเตอร์ และไข่ลูกนั้นก็กำลังผุดออกมาแล้ว เช้าวันต่อมาไทจิตื่นขึ้นแล้วก็พบว่าฮิคารินอนกกไข่ที่ออกมาจากคอมพิวเตอร์ ฮิคาริกกไข่ตลอดเวลายังก็เป็นแม่ไก่ วันนี้ไทจิต้องดูแลน้อง เพราะแม่ออกไปธุระ แล้วพ่อก็ออกไปทำงานด้วย ในขณะกำลังกินข้าว ฮิคาริก็ทำไข่ตกพื้น ไข่ปริศนาลูกใหญ่ยักษ์กลิ้งไปมาทั่วบ้าน และไม่นานนักมันก็ฟักเป็นตัวแล้ว เจ้าตัวที่ฟักออกมานั้นคือโบตามอน เป็นดิจิมอนวัยทารกที่ยังต่อสู้ไม่ได้ โบตามอนทำได้แค่ปล่อยฟองอากาศเพื่อปกป้องตัวเองเท่านั้น แต่ดูเหมือนฮิคาริจะไม่ได้หวาดกลัวเลยสักนิด เธอกลับชอบ โบตามอนเห็นดังนั้น มันจึงปล่อยฟองอากาศออกมาอีกเยอะมากๆ จนฟองอากาศลอยกระจัดกระจายเต็มท้องฟ้า เวลาต่อมาฮิคาริขนขนมมาให้โบตามอนเขมือบจนเกือบจะหมดบ้าน โดยมีไทจิยืนบ่นอยู่ข้างๆ ไทจิออกไปรับโทรศัพท์แค่เพียงแป๊บเดียวเท่านั้น กลับมาอีกที โบตามอนก็วิวัฒนาการ กลายเป็นโคโรมอนไปซะแล้ว แต่โคโรมอนก็ถือว่ายังอยู่ในวัยทารก และดูท่าทางมันจะหิวมาก ในบ้านไม่มีขนมเหลือแล้วด้วย ฮิคาริจึงไปเอาอาหารแมวของมิโกะมาให้โคโรมอนเขมือบซะงั้น มิโกะจึงโกรธมาก มันจึงไล่กัดไล่ข่วนโคโรมอนไปทั่วห้อง ยิ่งโคโรมอนเพ่นหนีมิโกะก็ยิ่งสนุก มันจึงเอาใหญ่เลยทีนี้ ไทจิเห็นดังนั้นจึงพยายามห้าม แต่ก็โดนมิโกะแจกยันไปหนึ่งแผล โคโรมอนเองก็ไม่รอด มันเองก็โดนแจกยันด้วย หลังจากแจกยันจนหนำใจแล้ว มิโกะก็ลากชามข้าวแล้วออกไปกินข้างนอก ต่อมาในคืนนั้น สัญลักษณ์แปลกๆก็ปรากฏขึ้นอีกแล้ว มันปรากฏขึ้นในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั่วทุกที่ และดูเหมือนโคโดมอนจะสัมผัสถึงอะไรบางอย่างได้ อาจจะเป็นศัตรูที่กำลังเข้ามาใกล้ โคโดมอนจึงวิวัฒนาการกลายเป็นอาคูมอน ไดโนเสาร์สีเหลืองทองตัวใหญ่ เป็นร่างที่สามารถต่อสู้ได้ โดยคุณพ่อก็เพิ่งกลับมาถึงบ้าน และกำลังจะเข้ามาในห้อง ถ้าคุณพ่อเข้ามาแล้วก็จะต้องเห็นอาคูมอนแน่ๆ ฮิคาริจึงพาอาคูมอนกระโดดหนีออกไปทางประตูระเบียงแล้ว อาคูมอนดิ่งลงมาเหยียบรถจนพังยับ มันมีมวลกล้ามเนื้อและกระดูกที่แข็งแรงมากๆ ตกลงมาสูงขนาดนี้ แต่มันกลับไม่บาดเจ็บเลยสักนิด ทางด้านไทจิ เขาก็รีบออกไปตามหาฮิคาริ ฮิคารินั้นกำลังขี่อยู่บนหลังอาคูมอน อาคูมอนเดินสำรวจไปเรื่อยๆ มันกำลังยืนดูตู้กดน้ำอัตโนมัติ แค่อาคูมอนเอานิ้วจิ้ม ตู้กดน้ำก็พังยับ กระป๋องน้ำหล่นกระจัดกระจายเต็มพื้น แถมอาคูมอนยังมีประสาทสัมผัสที่เฉียบคมมาก มันสามารถกระโดดหลบรถที่กำลังจะชนมันได้ กระโดดโคตรจะสูงเลยด้วย อาคูมอนคงคิดว่ารถเป็นศัตรู มันจึงปล่อย Baby Flame โจมตีรถ แม้ชื่อ skill นี้จะฟังดูน่ารัก แต่ดูจากพลังทำลายล้าง ผมว่ามันทรงพลังพอๆกับหัวรบ RPG เลยล่ะครับ อาคูมอนปล่อย Baby Flame ขึ้นไปบนท้องฟ้า เพราะมันคิดว่าเครื่องบินเป็นศัตรูด้วย ทันใดนั้นสัญลักษณ์แปลกประหลาดก็ปรากฏขึ้นอีกแล้ว แล้วก็มีไข่ลูกยักษ์ลอยอยู่บนท้องฟ้า ไข่ลูกนั้นฟักเป็นตัว และสิ่งที่ออกมาจากไข่ลูกนั้นก็คือแพรอตมอน ดิจิมอนนกแก้วยักษ์สายฟ้าฟาด อาคูมอนไม่รอช้า มันปล่อย Baby Flame โจมตีแพรอตมอน แต่ก็ยิงพลาดแม้จะยิงโดนอยู่บ้าง แต่ Baby Flame ก็โจมตีแพรอตมอนไม่เข้า แพรอตมอนไม่บาดเจ็บเลยสักนิด มันชาร์จพลังจากเขาทั้งสองข้าง แล้วโจมตีอาคูมอนด้วยโยเนียลทันเดอร์ แต่โชคดีมากที่แพรอตมอนยิงพลาด เพราะถ้ามันยิงโดนอาคูมอนล่ะก็ ไทจิกับฮิคาริที่อยู่ตรงนั้นจะต้องบาดเจ็บไปด้วยแน่ๆ เหล่าเด็กๆต่างออกมายืนดูการต่อสู้ และพยายามโทรแจ้งตำรวจให้มาช่วย แต่ดูเหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าจะขัดข้องอีกแล้ว ตอนที่โคโดมอนวิวัฒนาการกลายเป็นอาคูมอนก็เป็นแบบนี้ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จะใช้การไม่ได้ ซึ่งนั่นก็แปลว่าอาคูมอนได้วิวัฒนาการอีกครั้ง และตอนนี้มันก็กลายเป็นเกรมอน ดิจิมอนไดโนเสาร์นักล่าที่ตัวใหญ่พอๆกับก็อตซิลล่า เกรมอนปกป้องไทจิกับฮิคาริ มันคำรามลั่น แล้วปล่อยเมกาเฟลมโจมตีแพรดอทมอนจนปีกขาดไปหนึ่งข้าง แพรดอทมอนลงไปนอนกองกับพื้น เกรมอนไม่รอช้า มันพุ่งเข้าประชิด แล้วใช้นอควิดแพรดอทมอนสองยักษ์ใหญ่ปะทะกันอย่างดุเดือดเลือดพล่าน เกรมอนเหวี่ยงนอแทงจะงอยปากแพรดอทมอนจนทะลุ เจ้าแพรดอทมอนจึงโกรธมาก มันโจมตีสวนกลับด้วยโยเนลทันเดอร์ จนเกรมอนลงไปนอนคุยกับรากมะม่วง เกรมอนหมดสติไปแล้ว ไทจิกับฮิคาริพยายามปลุก แต่เกรมอนก็ไม่มีทีท่าว่าจะตื่นขึ้น และเจ้าแพรดอทมอนก็กำลังจะโจมตีซ้ำอีกรอบ ไทจิกับฮิคาริจึงช่วยกันเป่านกหวีดเพื่อเรียกเกรมอนอีกครั้ง เสียงนกหวีดสำหรับเกรมอนเป็นดั่งเสียงแห่งมิตรภาพที่ฮิคาริใช้สื่อสารกับเกรมอนตั้งแต่มันยังไม่เกิดเลยล่ะครับ และนั่นจึงทำให้เกรมอนได้สติกลับคืนมาแล้ว มันคำรามลั่นแล้วปล่อยเมกาเฟลมโจมตีแพรดอทมอน แผดเผาอย่างบ้าคลั่งจนแพรดอทมอนแหลกสลายกลายเป็นอากาศธาตุ เมื่อสงครามสงบลงแล้ว ไทจิลืมตาขึ้นแล้วก็พบว่าเกรมอนและแพรดอทมอนหายตัวไปแล้ว หายไปอย่างลึกลับ เหลือทิ้งไว้เพียงเศษซากจากการต่อสู้ และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ไทจิกับฮิคาริได้เจอกับดิจิมอน แต่แล้วหลายปีต่อมาเมื่อไทจิเติบโตขึ้น เหตุการณ์แปลกประหลาดที่ไทจิเคยเจอตอนเป็นเด็กก็เกิดขึ้นอีกครั้ง จู่ๆระบบไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็เกิดขัดข้อง และแล้วเจ้าแพรดอทมอนก็โผล่มาอีกแล้ว มันก็พลือปีกสร้างลมพายุ พัดทำลายทุกสิ่งทุกอย่างจนพังพินาศ ในขณะที่ประชาชนกำลังแย่ เหล่าดิจิมอนและเด็กที่ถูกเลือกก็โผล่มาช่วย และหนึ่งในนั้นก็คือไทจิกับอาคูมอน อาคูมอนวิวัฒนาการอีกครั้งกลายเป็นเกรมอน และเข้าปะทะกับแพรดอทมอน เกรมอนเหวี่ยงแพรดอทมอนอัดกระแทกกับพื้นโลก แต่แพรดอทมอนก็สวนกลับด้วยโยเนียลทันเดอร์ ก่อนจะบินหนีไปแล้ว เมื่ออยู่บนท้องฟ้าก็ต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของแองเจลมอนและแองเจลวูมอน เจ้าแพรดอทมอนกำลังคลุ้มคลั่ง มันปล่อยโยเนียลทันเดอร์โจมตีทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า พวกแองเจลมอนจะต้องต่อสู้ ในขณะเดียวกันก็ต้องคอยช่วยเหลือประชาชนไปด้วย เกรมอนเองก็ไม่ยอมแพ้ มันทะยานขึ้นไปกอดรัด ฉุดกระชากแพรดอทมอนถลายไปกับพื้นโลก แม้จะแข็งแกร่งแค่ไหน แต่เจอ3รุม1ขนาดนี้ แพรดอทมอนก็เลยโดนอัดจนน่วม แถมการูรูมอนกับแม็กก็ยังโผล่มาสมทบ กลายเป็น4รุม1เลยทีนี้ เหลืออีกประมาณ 20 วิ Digital Gate ก็จะเปิดแล้ว เป็นทางเดียวที่จะส่งแพรดอทมอนกลับไปยัง Digital World ได้ เกรมอนจึงรวบรวมพลังทั้งหมดที่มีวิวัฒนาการกลายเป็นเมทัลเกรมอน และยิงหัวรบกิก้าเดสตรอยยาถล่มใส่แพรอดมอนจนระเบิดตูม จากนั้นวอการูรูมอนก็เหวี่ยงลูกเตะการูรูคิกโจมตีซ้ำแองเจลมอนและแองเจลวูมอนช่วยกันตรึงร่างแพรอดมอนไว้ และเมื่อ Digital Gate เปิด เจ้าแพรอดมอนก็โดนดูดกลับไปยัง Digital World แล้ว และนี่ก็คือฉากการปะทะระหว่างแพรอดมอนกับเหล่าดิจิมอน แต่การปรากฏตัวของแพรอดมอนนั้นเป็นแค่จุดเริ่มต้น ยังมีศัตรูตัวใหม่ที่แข็งแกร่งกว่านี้ พวกไทจิและเหล่าดิจิมอนยังคงต้องสู้ต่อไปเพื่อปกป้องโลก ก็จบกันไปแล้วครับกับ Digimon Adventure การปรากฏตัวของแพรอดมอน เพื่อนๆรับชมแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง หรือจะสนับสนุนค่าขนมแมวเลียให้น้องๆก็สามารถจิ้มปุ่ม Super Thanks ได้นะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย